จิบกดได้ตัวจิบ
เอานั่นเลยเอาใส่เสร็จแล้วก็นั่นเลยขึ้นโต๊ะเลยเด้อเสร็จแล้วพร้อมแล้วขึ้นโต๊ะเลยแล้วพอพักวัดหนองปัน ถ้าเสร็จแล้วขึ้นโต๊ะเลย ตั้งไว้เลยให้ร้อนๆเดี๋ยวหลวงพ่อสวดมนต์ไม่นานแล้ว ตอนเช้าเนี่ย ใครมาหน้าวันนี้ แม่วังมาแล้วพี่โลมาแล้วแม่ล้านมาแล้ว แม่ยุ่นมาแล้วอ้าวโยมสงวน พี่นางรุ่นเดี๋ยวไปด้วยจะได้ร่วมถวายสังฆทานแม่เอารูปพี่ส่งมาพ่อใหญ่กรก็บ่ได้พ่อใหญ่พองก็บ่ได้เอารูปมาวันนี้ มาลาไปซ้อมมานั่งลงไปนั่งเลยไปช่วยยายทวนไปไปช่วยยายทวนไป ทีมงานล่างเอามามีอะไรวันนี้ วันนี้ทำอะไรมาถวายพระวันนี้
นี่
เอา ทำต้มครับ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 
ของเจียงยังไม่มาเลย
พอดวงไปไหนเนาะพอดวงเองนี่เนาะ นะพอดวงนี่มาได้มากราบพระรับศีลเด้ เดี๋ยวจะวันหนาวดอกหน้ามานี่ <laughs> เทมเดี๋ยวมาคอยจุดเทียนนวลให้พี่เลี้ยงเด้อ เดี๋ยวคอยจุดเทียนนวลให้หลวงพ่อเลี้ยงให้โยมพี่เลี้ยง วันนี้หลวงพ่อก็มี วันนี้หลวงพ่อก็มี
ปฏิทินมาให้ยัง
ครับสาธุครับพระครูครับ วันนี้หลวงพ่อก็มีปฏิทิน มาแจกด้วยมาถวายด้วยครับ ขอเปล่าตังอ่ะ ต้องใช้ตะเกียบตัวนี้
ตะเกียบเอามาสามอันมันไม่
อ๋อ
ชุดละสามมันไม่พอ
เพราะเดี๋ยวบรรยากาศรับลมหนาวเลย
ดีมาก
ครับเดี๋ยวรอหลวงพ่อวัดหนองฟานก่อนยังไม่เห็นมาเลยเนี่ย
ไปรับบาตรก่อนใช่ไหม
รอไปรับบิณฑบาตดอนม่วงด้วยวันนี้ไปบิณฑบาตดอนม่วงเพราะเป็นเวรบิณฑบาตดอนม่วง วันนี้วันที่เท่าไหรวันนี้วันที่ 18 แล้ว 18 เดือนธันวาคม 2567 ก็ใกล้จะถึงปีใหม่แล้ว ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันนี้ก็ไม่ได้ ลูกหลานคุณพ่อรังแม่แอบเบียดกลางก็มาทำบุญ อุทิศให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็ได้โอกาสนั่งลงนั่งลงพอดี วันนี้ก็จะได้สรงน้ำ วันนี้จะได้สรงน้ำพระ พลวัตหรือพระฟิว ฉายาวิชากโร ซึ่งก็ได้บวชทดแทนคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายาย จะลาสิกขาบทในวันที่เท่าไหร่ 22 เนี่ย ลาสิกขาบทน่ะ 21 ครับ ฮะ 21 ใช่ไหมวันที่ 21 ที่ 21 วันนี้ก็มีหลวงพ่อพระครูหลวงพ่อพระครูศรีภาวนาวิสุทธิ์ และคณะพระสงฆ์ในเขตตำบลหนองหัวฟาน ท่านเจ้าคณะตำบลก็ได้มาร่วมงานบุญด้วย โมทนาสาธุการบุญเด้อปู่ย่าตายายญาติที่ล่วงลับไปแล้วทั้งหลาย นี่ก็น้ำโมทนาอาหาร นิมนต์